โสทิเต โหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่าน พบกันอีกครั้งหนึ่งนะ See you again นะญาติโยม ตอนนี้เนี่ยญาติโยมจะเห็นว่า โอ้โห ข้างหลังเนี่ยมีภูเขาที่สวยสดงดงามมาก อาจจะถามว่าที่นี่ที่ไหน แต่โยมลองดูไปในแม่น้ำสิ ตรงเนี้ยชื่อว่าแม่น้ำอิง และเทือกเขาที่ทุกท่านทุกท่านได้รับชมนี่แหละ ก็เป็นเทือกเขาของอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย และตอนนี้เราได้อยู่กับท่าน ว.วชิรเมธี ซึ่งที่นี่เป็นบ้านเกิดของพระอาจารย์ ว.วชิรเมธี วันนี้สังฆะเพื่อสังคมเนี่ยเป็นเทปพิเศษ special tape เลยนะ เรามาทำอะไรกันที่นี่ เดี๋ยวเราจะได้รับฟังจากท่านเจ้าคุณอาจารย์ พระเมธีวชิโรดม หรือท่าน ว.วชิรเมธีกับนมัสการครับ
อารยัน
ครับ
เคยได้ยินคำว่าน้ำทุกหยดล้วนมีต้นน้ำ คนทุกคนล้วนมีที่มาไหม
เคยได้ยินครับ
ประโยคนี้เป็นสำนวนจีนนะ
ครับ
น้ำทุกหยดล้วนมีต้นน้ำ คนทุกคนล้วนมีที่มา
ครับ
คือท่านต้องการสอนเรา ให้ ไม่เป็นคนลืมตัว
ครับ
ว่าเวลาที่เราประสบความสำเร็จ อย่าคิดว่าเราเก่งอยู่คนเดียว
ครับ
อย่าคิดว่าเรานี่ประเสริฐเลิศเลอเหนือกว่าคนอื่น
อืม
ชนิดที่เรียกกันว่าไม่ต้องพึ่งใคร
ครับ
ในความเป็นจริงนั้นชีวิตของเรานั้น อยู่ในใยแมงมุมแห่งความสัมพันธ์
ครับ
มีคนมากมายนะ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติวงศ์พงษาใช่ไหม
ครับ
จนถึงครูบาอาจารย์และ เยอะแยะมากมายเพื่อนร่วมงานกัลยาณมิตรกัลยาณสหายถ้าเป็นพระก็รวมถึงพุทธบริษัทญาติโยมด้วยเยอะแยะจริงๆเพราะฉะนั้นคำกล่าวที่ว่าน้ำทุกหยดล้วนมีต้นน้ำคนทุกคนล้วนมีที่มาเนี่ยเตือนจิตสะกิดใจเราว่าวันหนึ่งถ้าคุณประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ ครับ
คุณอย่าหลงตัวเองเชียวนะ
ครับ
เพราะว่าคุณก็เป็นแค่น้ำหยดหนึ่ง
ครับ
ที่ไหลออกมาจากตาน้ำของคุณ
ครับ
อยากให้ดูเขาลูกโน้นเห็นไหมเขาลูกโน้นทอดมาโน้นจากอำเภอเทิงนะ
ครับ
ทอดไปโน้น ไปจนถึงเวียงแก่นแล้วไปจรด ชายแดนไทยลาวเลยนะ
อืม
เนี่ย และนี่แหละคือป่าต้นน้ำที่แสนจะอุดมสมบูรณ์นี่
ครับ
ดูดิ น้ำที่เราเห็นอยู่นี่ คือแม่น้ำอิงนะ
ครับอืม
เนี่ยแม่น้ำอิงที่ไหลมาจากกวานพะเยา แล้วก็หล่อเลี้ยงมาจากพะเยาเชียงรายแล้วจะไปลงที่ไหน จะไปลงที่น้ำโขง
ครับ
จะลงน้ำโขงแล้วจากน้ำโขงก็จะไปออกทะเล
ครับ
เนี่ย นี่ก็คือหนึ่งในสายน้ำ ที่พระอาจารย์เห็นมาแต่เล็กแต่น้อยเลยนะ
ครับ
สมัยเป็นเด็กๆจำได้ไม่เคยลืมเนี่ยเคยนั่งเรือผ่านลำน้ำอิงตอนที่น้ำท่วม
ครับ
น้ำจะสูงมากเลยนะฝั่งพวกนี้จะไม่เห็นเลย
ครับอืม
น้ำจะ เลยฝั่งออกไปข้างนอกเลย
ครับ โอ้โฮ
แล้วก็จะมีเรือลำใหญ่มากนั่งเลยครั้งละยี่สิบสามสิบคน
ครับ
ชาวบ้านเขาจะเกยผูกเชือกกับต้นไม้ใหญ่ๆต้นโน้นแล้วก็ไปต้นโน้น
อืม
นะแล้วเราก็จะสาวสาวเชือกนั้นน่ะเพื่อ นำเรือไป
ครับ
ซึ่งเสี่ยงมากๆเลยเพราะว่าน้ำนั้นเชี่ยวมากตอนนั้นเป็นเด็กตัวกระเปียกนิดเดียว
ครับ
เรียกว่านั่งอยู่บนเรือแล้วใจหายใจคว่ำหมดเลย
ครับ อืม
นั่นแหละคือสภาพแวดล้อมที่พระอาจารย์เติบโตมา เพราะฉะนั้นตอนเป็นเด็กเนี่ยเห็นไหมภูเขาอย่างนั้นเราไปหาเห็ดหาหน่อไม้
ครับ
แล้วก็เนี่ยน้ำอิงอย่างนี้ก็เป็นที่หาปูหาปลา แล้วดูเดี๋ยวนั้นก็เป็นท้องไร่ท้องนาของพี่น้องเราชาวบ้าน
อืม ครับ
เรียกว่าในย่านนี้นะ ถ้าเราสามารถ back to เขาเรียกว่าอะไร back to the future back to the basic ก็แล้วแต่นะ
Back to the อ่า the basic ครับ ครับ
คือถ้าเราสามารถกลับไปในอดีตได้อะไรกัน
ครับ
เนี่ยมีรอยเท้าพระอาจารย์เต็มไปหมดเลย
อืม
คือวิ่งเล่นอยู่แถวนี้หาปูหาปลาอยู่แถวนี้
ครับ อืม
ยิงนกตกปลาก็อยู่แถวนี้
ครับ
มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ ญาติวงศ์พงษา
ครับ
นะ ทำไร่ทำนาทำสวน ก็อยู่แถวนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นมองไปตรงไหนก็เห็นแต่ความหลัง
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งอยากจะชี้ให้ดูคืออาริยานเห็นไหมความเขียวขจี
ครับ
สภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วย แม่น้ำขุนเขา ความสดชื่นรื่นเย็นอย่างนี้แหละ ในยุคนั้นนะมันทำให้พระอาจารย์นะอยากเขียนกวี
ครับ
อย่างโยมพ่อของพระอาจารย์นี่เป็นกวีเลยนะ
ครับ อืม
ถ้าได้ถ้าได้กลุ่มกลุ่มนิดหนึ่งเลยนะเวลาพูดเนี่ยโอ้โหมาเป็นกาบเป็นกรเลย
ครับ ครับ
นั่นแหละสภาพแวดล้อมที่พระอาจารย์โตมา
ครับ
คือสภาวะจิตใจของเราอะที่สดชื่นรื่นเย็นได้มาจากสภาพแวดล้อม
ครับ อืม
กาบกรโคงฉันเนี่ยได้มาจากโยมพ่อเลย
ครับ
นี่คือสภาพแวดล้อมที่พระอาจารย์โตมา
ครับ
มันทำให้เราอารมณ์ดีอะเนี่ยทอดตามองไปสิ
ครับ
เห็นไหมมันมีแต่ภูเขา เมฆไม้ไพรพงสุดลูกหูลูกตา
ครับ อืม
แล้วเวลาหน้าฝนเรียกว่าฝนก็จะหนาแน่นมากเพราะว่าป่ายังสมบูรณ์
ครับ
นะ เอาละเดี๋ยวเราไปดูวันนี้เรามาที่นี่ทำไม มาที่นี่เพราะว่าจะมาให้กำลังใจลูกพระลูกเณรของโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดครึ่งใต้
ครับ
ซึ่งตอนเป็นเณรนะพระอาจารย์เรียนที่นี่นะ
ครับ
อาเรียน
ครับ
เรียนที่นี่จนจบมัธยมต้น แล้วจึงไปต่อที่วัดพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ครับ
แล้วก็ไปจบที่วัดเบญจมาบพิตรกรุงเทพมหานคร
ครับ
วันนี้ก็กลับมาดูเอาข้าวปลาอาหารข้าวสารอาหารแห้งเอาพริกกะปิน้ำปลากระเทียมใช่ไหม
ครับ ใช่ๆ
ที่ญาติโยมบริจาคผ่านโครงการบุญบล็อกมา มาถวายเข้าห้องครัว
ครับ
ดูแลลูกพระลูกเณรให้ฉันอิ่มนอนอุ่นจะได้มีกำลังวังชาศึกษาพระธรรมวินัย
ครับ
และจุดที่เราจะไปดูวันนี้เป็นจุดที่ทางผู้ใหญ่บ้านนะ
ครับอืม
ก็ยกที่ดินแปลงเล็กๆให้ลูกพระลูกเณร ได้ใช้เป็นพื้นที่ในการ ปลูก สมุนไพรฟ้าทลายโจร
โอ้โห
นะพ่อหลวงใจดีมาก
ครับ
นะพ่อหลวงนี่ใจดีมากนะบอกให้ลูกพระลูกเณร ทำมีพื้นที่อยู่แปลงหนึ่งเป็นพื้นที่ของชุมชนเลย
ครับ
ให้ลูกพระลูกเณรปลูกฟ้าทลายโจรจะได้เอาไว้ใช้ในวัดในวา
ครับ
ขณะเดียวกันครูบาอาจารย์ก็ เอาเรื่องฟ้าทลายโจรมาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนวิชาสมุนไพรเสียเลย
ครับโอ้
เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันดีไหม
ครับ
ไป
เดี๋ยว โยมเห็นไหมทางนู้นนะ over there ดังนั้นเนี่ย โอ้โห ทางโอเคนะ โยมเราจะได้เดิน trail ไปด้วยกันนะ เป็น mini trail ทางลำบาก ถ้าอาตมาพะเลิดโยมก็อย่าตกใจนะพะเลิดแปลว่า แปลว่าอะไรนะ แอดมิน แปลว่าลื่น โอเคพะเลิดเป็นภาษาเหนือ แปลว่ามื่นนะ ตอนนี้เราเนี่ยจะย้อนรอยวิชาลูกเสือนะโยมจะโหนสลิงลง <laughs> โยม โยมอยู่ที่บ้านโยมสามารถ adventure กับพวกเราได้เลยนะ ดูเทคนิคการโหนสลิงนะ แอดมินต้องเดินดีๆนะ เป็นเป็นการโหนสลิงลงหน้าผานะโยม ปีนผาลงเพื่อไปปลูกฟ้าทลายโจรกันตอนนี้ ณจุดจุดนี้นะ เรากำลังอาตมาสามารถเดินถอยหลังเอาหน้าลงนะ คือถ้าล้มเนี่ยเอาหน้าลง แอดมินต้องระวังหน่อยนะ โยมนี่คือ ความเสี่ยงนิดนึง ดังนั้นตอนนี้โยม adventure ปีนผาด้วยกันได้ด้วย ลงมาแอดมินลงมาแล้ว โอเค ทุกอย่างโอเคนะโยม ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในสภาพโอเคอยู่ อ่า ตอนนี้เรามาถึงแล้วนี่ น้องเนนเนี่ย โนวิสทั้งหลายกำลัง ปลูกฟ้าทลายโจรเลย ซึ่งกำลัง หายากในตอนนี้ โอ้โห น้องเนน โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดครึ่งใต้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้องเนนกำลังปลูกฟ้าทลายโจรยังไงบ้าง ลูกเนนปลูกไปกี่ต้นแล้ว ร้อยห้าสิบต้น รู้ไหมว่าฟ้าทลายโจรช่วยกันอะไรได้บ้าง คุณครูนี่เป็นคุณครูใช่ไหม
ค่ะ
คุณครูกำลังทำอะไรอยู่
พรวนดินค่ะ
พรวนดินนะ เพื่อปลูกฟ้าทลายโจรใช่ไหมคุณครู คุณครูอ่าบอกผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าที่นี่เป็นโรงเรียนที่ไหน และตอนนี้น้องเนนกำลังทำกิจกรรมในรายวิชาอะไรบ้าง
ค่ะสวัสดีค่ะก็ที่นี่นะคะที่โรงเรียนวัดข้างใต้วิทยาค่ะตอนนี้นะคะสามเณรกำลังปลูกฟ้าทลายโจรค่ะซึ่งช่วงนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ระบาดของโควิดนะคะการที่เราปลูกฟ้าทลายโจรเพื่อเป็นสมุนไพรในการบริโภคภายในโรงเรียนด้วยค่ะแล้วในกิจกรรมครั้งนี้นะคะก็ยังสามารถบูรณาการเกี่ยวกับวิชาการงานอาชีพได้ด้วยค่ะ
อ๋อ โอ้โห คือบูรณาการเข้ากับรายวิชาการงานอาชีพเลย คือ action เลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ how to อย่างเดียว ไม่ใช่เรียน how to อย่างเดียวแต่เรียน action ดังนั้นเนี่ยโอ้โหการเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะ ต้องเรียนแล้วนำมาใช้ได้ด้วย เรียกว่าการเรียนแล้วนำมาใช้เลย ไม่งั้นมันจะไม่ make sense นะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถมาเรียนรู้การเรียนในยุคนี้ต้องเรียน how to แล้วลงมือปฏิบัติเลย
ใช่
ศึกษาแล้วลงมือทำเลยนั่นเองนะ
เอาท่านอารยันโน่นอารยันไปไปปลูกตรงโน้น
ครับ
อยู่ตรงกลางโน้นนะลูกไป
ปลูกเลยนะ
เอาไปเอามาตรงนี้เดี๋ยวเราปลูกตรงหัวแถวนี้ก็ได้เอา เอาลูกเนนเตรียมตัวนะครับลูก เอาฟ้าทลายโจรที่อยู่ข้างหน้าลูกเนนเอามือจับรอไว้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆพูนดินนะครับ อาจารย์จะให้สัญญาเราจะปลูกพร้อมกัน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับ ลุงใหญ่แกะเลย
น้องเนนระวังข้างล่าง
อย่าไปให้เลขให้หวยโยมนะลูกข้างล่างนะ อ่า ต้องระวังข้างล่างนะ เอาละครับลูกเนนเตรียมตัวเดี๋ยวท่านอาริยันจะประเดิมตรงนี้ เอาเตรียมตัว เอาเอามือพูนดินได้เลยครับลูกต้นใครต้นมันนิมนต์ครับอ่าพูนดินพูนดินลงที่โคนต้นให้สวยๆให้มั่นคงให้ต้นตรงๆ
ฟ้าทลายโจร
ให้ต้นตรงๆ อ่านิมนต์ปลูกเลยนะครับนิมนต์ปลูกทำลำต้นให้ตรงๆของใครของมันครับนิมนต์ครับ กล้องแผนให้ดูเลยนะลูกกล้องแผนให้ดูเลยอ้าวอาเรียนก็ปลูกเลยนะครับนี่ นี่ต้นเกียรติยศนะ เดี๋ยวอาจารย์จะปลูกด้วย ท่านผอลงมาปลูกด้วยกันตรงนี้นิมนต์ครับนิมนต์ครับ อ้าว ลูกเนนนิมนต์เลยนะลูกแล้วดูแลด้วยนะลูกต้นใครต้นมันดูแลอย่างดีอ่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนิมนต์ครับตรงนี้เลย อ้าว
อาจารย์นิมนต์ครับ
อ้าวอาเรียน
โอ้โห ตอนนี้อาตมาก็ปลูกไปแล้วหนึ่งต้น ตอนนี้ท่านพระอาจารย์ววชิรเมธี แล้วท่านผอ.ที่ดูแลน้องเนนโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดครึ่งใต้เนี่ยกำลังลงมือช่วยกันปลูกต้นฟ้าทลายโจรเลยนะ โอ้โห สุดยอดเลยวันนี้ การเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เรียน how to แล้วมาลงมือปฏิบัติเลยนะครับท่านผอ.สุดยอดมากเลยจริงๆ น้องเนนเนี่ยก็จะได้นี่ลงมือปฏิบัติ แล้วเรียนรู้ได้ว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยมีประโยชน์ยังไง
เรียกว่าเรียนแบบ best practice
ครับ เรียนแบบ best practice
ใช่คือเรียนแล้วต้องลงมือทำ
ครับ
อ้าว
โอเค
การเรียนที่ได้ผลนะมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว
ครับ
ทุกวันนี้เขาเรียกว่า best practice คือเรียนด้วยการลงมือทำ
ครับ ครับ
หรือศัพท์เก่ากว่านั้นหน่อยก็คือ learning by doing
ครับ อืม
เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ
ครับ
พระพุทธองค์ทรงใช้ประจำเลย
ครับ
เห็นไหมวันนี้ลูกพระลูกเณรก็ได้เรียนวิชาสมุนไพร
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านของเราก็ให้ที่แปลงเล็กๆมา ให้ลูกพระลูกเณรปลูกเองต่อไปก็จะได้ทำสมุนไพรไว้ใช้เองในวัดในวาของเรา
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
อ่ะลูกเณรเราประนมมือขึ้นเราสวดชยันโตหน่อยนะ เป็นแปลงฟ้าทลายโจรแปลงเดียวในประเทศไทย ที่สวดแล้วนี่มีการเจริญชัยมงคลคาถาด้วย
ครับ
ดีไหมลูกนะเอาญาติโยมใครดูอยู่ก็ประนมมือรับชัยมงคลไปในตัวเลยนะเจริญพรเชิญพร้อมกันนะ ชัยยันโตโพธิยามูเลสกายานังนันเดวดาโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยส
สุชยุมังคะเลอปาราจิตาปัลลังเกสิเส
สีเสปดาวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธนาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลัง
อภิเสเก สุปาปตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพมจาริ
จริสุปารากินังกายกัมมังวาจากัมมังปารากินังปารากินังมโนกัมมังปเนเตเตปารากินา
กายะ ปกินานิกตวานาลาพัน
พันตเต ปาทากิเน
ปา เน
อาลุงเนนขยับมาแถวสอง ขยับมาแต่งให้เรียบร้อยกว่านี้แถวสองอ่ะ มาพูนดินตรงรากตรงโคนนะให้มันมั่นคงบางต้นมันง่องแง่งอ่ะ บางต้นมันง่องแง่งเหลือเกินอ่ะก้าวเข้ามา
อ่าลูกเนนมาเลยตอนนี้
ทำทุกแถวให้สวยงาม
น้องเนนกำลังช่วยกัน
ทำทุกแถวให้สวยงามและมั่นคงลูก
ปลูกต้นฟ้าทลายโจรนะเป็นสวนสมุนไพร
อืม
ตรงนี้โอ้โหอยู่
ได้เลยได้เลย
ริมแม่น้ำอิงด้วย
อืม
ญาติโยมแล้วยังไม่พอเมื่อกี้สวดชยมงคลคาถาปลุกเสกเรียบร้อยนะตั้งแต่ยังเล็กเลยต้นฟ้าทลายโจร รับรองต้นนี้
รดน้ำรดน้ำ
กันได้ทั้งผีกันได้ทั้งโควิดอยู่
ตัว
อ่าตอนนี้กำลังรดน้ำนะพระอาจารย์วอรดน้ำให้ต้นฟ้าทลายโจรด้วย ยังไงญาติโยมเนี่ยเห็นไหมว่านี่แหละการเรียนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดถ้าเรียนไปแล้วไม่ลงมือทำก็ไร้ประโยชน์นะเรียนแล้วนำมาใช้ไม่ได้ก็ไร้ประโยชน์ดังนั้นเนี่ยเรียนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดต้องเรียนรู้จากการลงมือทำเพราะถ้า how to อย่างเดียวเนี่ยอ่านหรือฟังมากแค่ไหน how to เยอะแค่ไหนแต่ถ้าไม่ doing หรือลงมือทำเนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์นะเพราะปัญญาหรือประสบการณ์อย่างแท้จริงเกิดจากการลงมือทำดังนั้นนี่เรามาดูน้องเนนที่กำลังปลูกต้นฟ้าทลายโจรนะ ลูกเนนมันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียต้นฟ้าทลายโจรรู้ไหม ไม่รู้นะโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนมันโตนะโยมนะ นี่เป็นต้นฟ้าทลายโจร น้องเนนกำลังช่วยกันปลูกต้นฟ้าทลายโจรอยู่เลยญาติโยมก็จะได้เห็นนะว่าตรงนี้น้ำดีมากเพราะว่าข้างๆตรงนี้เนี่ยเป็นน้ำอิงเลย ดูสิโยมเวลาจะรดน้ำเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวเองแค่หิ้วขึ้นมาตักใส่ตรงนี้ดังนั้นโยมลองดูระบบนิเวศนะ
ร้อยแล้วยืนขึ้น
ระบบนิเวศ ว่าสมบูรณ์แค่ไหนมีน้ำดินฟ้าป่าเขา
เอาตรงนี้นะ
ถ้าโยมเห็นว่าระบบนิเวศดีเนี่ยโยมสังเกตดูดินนะดินตรงนี้เนี่ยเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ชุ่มน้ำเป็นดินดำด้วยเป็นดินดำด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเราช่วยกันรักษาระบบนิเวศไว้แบบนี้เนี่ยต่อไป รุ่นต่อไปอนาคตลูกหลานของเรานะ เจเนอเรชันต่อไปเนี่ยจะได้มีอากาศที่บริสุทธิ์ จะได้มีต้นไม้มีภูเขาที่เขียวขจีแบบนี้ส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลาน next generations ของเราได้ด้วย ดังนั้นตอนนี้เนี่ยให้ญาติโยมได้ชมบรรยากาศว่าวันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมพิเศษสังฆะเพื่อสังคมที่ท่าน ว.วชิรเมธีเนี่ยได้กลับมาบ้านเกิด น้ำทุกสายย่อมมีต้นน้ำคนทุกคนย่อมมีที่มาผืนดินแห่งนี้และก็แม่น้ำสายนี้ที่พระอาจารย์วอได้เล่าไปว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยเคยมาเรียนรู้และเริ่มต้นกวีที่พระอาจารย์เนี่ยที่นี่เลยจากธรรมชาติจากดินน้ำฟ้าป่าและเขา เดี๋ยวเรามาฟังพระอาจารย์กัน
ความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐ อาโรคยะ ปรมาลาภา ความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐ อาโรคยะ ปรมาลาภา ความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐ ประนมมือขึ้น ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานำพระวัตถุศัพท์อนุโมทนาโยมที่เป็นเจ้าภาพกล้าฟ้าทลายโจรหน่อยนะ หนึ่งสองสาม
สาธุเราก็ได้รับพรไปพร้อมๆกันจากทั้งน้องเนนแล้วจากพระอาจารย์ ว.วชิรเมธีนะ ได้รับพรไปพร้อมๆกันเลย นี่โยมก็จะได้ชมบรรยากาศนะสังฆะเพื่อสังคมที่พระอาจารย์วอได้กลับมาบ้านเกิดน้ำทุกสายย่อมมีต้นน้ำคนทุกคนย่อมมีที่มาน้ำทุกสายย่อมมีต้นน้ำคนทุกคนย่อมมีที่มาดังนั้นรายการอารามออนไลน์เทปพิเศษสังฆะเพื่อสังคมในเทปช่วงนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเราพบกันใหม่จะเป็นช่วงไหนรอติดตามกันสำหรับวันนี้ก็ขอเจริญพร